สวัสดีจ้า วันนี้รูซี่มาใส่ปุ๋ยข้าวโพด ข้าวโพดรูซี่บ่งามดอก นี่ ข้าวโพดผู้อื่นเขียวลุ่มลือ แต่ข้าวโพดรูซี่เขียวล่ำลา ดวงกระเจาะ คนเวียกหลายแหม จักสิไปเฮ็ดเวียกหยัง อันนี้ก็ เลิกงานตัดอ้อย ช่วยอามา ก็มาใส่ ปุ๋ยข้าวโพด สูบน้ำใส่ข้าวโพด แล้วก็ใส่ปุ๋ยข้าวโพด หาดวง มียาดีปุ๋ยดีก็ไม่มีเวลาฉีด โอ้ยเนาะ เวลาไม่รู้ว่ายกให้ใคร นี่ล่ะข้าวโพดรูซี่นี่ โพดแคะแกน ปุ๋ยก็บ่พอ ยอมปุ๋ยไม่เคยเห็นบ่ โอ้ย ยอมปุ๋ยปานยอมใส่เงิน คือจะหัวบ่ ปุ๋ยเลือดซ้ำนี่ ยอมปุ๋ยปานยอมใส่เงิน อุ้ย ก็ยอมได้เนาะ ยอมใส่เงินนี่นะ ปีว่าหันกับพวกมีหาไร ได้เงินเจ็ดพัน เฮ้อเฮ้อ เย่มี ไรกว่า ได้เงินหมื่นเอ็ด ผู้มีหาไรได้เงินหน่อยกว่า ผู้มีหน่อย ปีนี้ประมาณสี่ไร เย่ประมาณสองไร แต่ของเย่เขียวลุ่มลืออยู่ ปุ๋ยก็แพง คนดูแลก็เวียกหลาย ลูกก็ เรียนหนังสือทั้งสองคน โอ้ย ก็สิคือกับลูกศิษย์อยู่เด้เนาะ ดิ้นรนกันไปนะชีวิตเฮาเนาะ บ่ตายก็ ต้องดิ้นรน ผู้ตายก็หยุดดิ้นรน แต่ก็ไปใส่เวรใส่กรรมของเพิ่นคือเก่าแม่นบ่จ้ะ ตรงนี้บ่มีดวง ตัวนี้ก็บ่มีดวง ปุ๋ยเบิด ก็สิเลือกใส่แต่ต้นน้อยๆเท่านั้นแหละ เลือกใส่แต่ต้นน้อยๆ นี่เป็นลูกที่บ่โอ้ย ถอนเป็นตัวมันดู ดวงจอกิน ดูแลบ่ทัน ฉีดยาป้องกันก็บ่ทันเบิ่งเนี่ย โอ้ยปีใดก็ปีนั้นเนาะ ปีว่างหันบ่สูงส่ำนี้เด้อค่ะ ปีนี้ยังไข้ ไข้ก็จักหน่อย เสี่ยงแต่มีดวงกัดกินนี่แหม โอ้ย ปลูกหยังสิเป็นแต่ใดก็บ่ได้ยงยงก็บ่ได้ วาสนารูซี่เนาะ คือกันกับรูซี่บ่ค่ะ ไปค่ะอย่าท้ออย่าถอยเด้อ เบิ่งป่าข้าวโพดงามๆเดี๋ยวรูซี่จะถ่ายให้เบิ่ง ป่าข้าวโพดของเย่เขียวลุ่มลือ ของพี่สาวรูซี่เขียวลุ่มลือ แต่ว่าป่าข้าวโพดรูซี่ เขียวล่ำลา นะคะ อ่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วค่ะเด้อดิ้นรนกันต่อไป สู้ๆนะคะได้ให้กำลังใจกันทุกๆช่องนะคะเด้อขอบคุณค่ะ